มันกันนะครับ โควิดมากก็โง่ก็เพราะโง่เป็น
โอ้
ควายไปไม่เป็นได้เจ้า
โอ้
เป็นเพราะโง่ได้ควาย มันก็ลักลี้ลักซนอยู่
โอ้
มันก็ดี มาไอ้เผือเขาทักเขาจับแล้วเขาส่งมาเพิ่นละสิจังมาค่อยว่า มาแล้วได้เอ็ดเผือบ้านเฮานี้มันไม่ได้การได้งานเพนเลย ได้เท่ากินหาเงินก็
ไปหาหมอไปก็บ่ได้แล้ว ช่วงโควิดหลายเนาะ ไปซื้อยากินเอาแหละ
จะกินได้เขาเลือดเมื่อใดอีกแล้ว เลือดมันเบิด มันรู้จักก็หยังก็ไข้แล้วเดือน จะกินได้เขาเลือดเมื่อใดอีกแล้ว เลือดมันเบิด มันรู้จักก็หยังก็ไข้แล้วเดือน
เอาเลย เบิดแล้ว เบิดแล้ว โบเบ เบิดแล้ว เบิดคุก
ระยะนะคนเนาะ เป็นหยังมาขัวหมอเขาก็มาฉีดยาฉีดยงนี่เนาะ
โรงเรียนหม่องใด โรงเรียนหม่องใด
กายห้างโพว่านี่แหละ มื้อนี้ไปเอา อส มาเอา นุ่มบักจ้อยนี่แหละ บักนนค่อยก็อยู่ โพนะ ท่านซื้อได้สี่ซอง และ
คนแบบหมด
บัดนี้แหละ ไปซื้อที่มื้อหน้าละ ที่แรกเลยว่าเท่าโตเท่าตัวนี้เป็นเนาะ แต่ไปซื้อมากอกปะมัน
ของน้องที่ได้ออกจากงานกันไปนี่เอง เขากัดผู้เดียว
ไอ้เผิง อยู่หันไปเยอะอ้อบอกมันเป็น
เยอะอ้อละ แต่หาว่ามันมาถึงมามันก็อ้อเนาะคน
เออ จักเผลอขี้มันเปะ ขี้กะเอสเลอ คนก็มีได้เวลาอ้อเสือหายเสือหนา มีแต่ฮอดเอาอ้อได้อันนี้
ต้อง
สี่ ตัวนั้นก็สองแม่ลูก ตัวนี้ก็สองแม่ลูก เอามากอกนะตัวนึง ตะกี้เนี่ยเลโง่ขุน เลโง่ขุน ล้านค่อยน่ะ เคาะนี่น่ะมด แย้งสองอันจนมดตู้
มึงมดอะไร
ก็เดี๋ยวอยู่ดอก เฮ้ย แม่ก็ไปเลย แม่คนนี่ก็ยังเฮาได้บ่หนูมันน่ะได้เอามาสีดแล้วไม่ได้ดอก ไม่ได้เราก็ยังเอาไปเอาแต่พวกกระแตพู้น ไปเอาไปหดมาคิด คนสักกะโตมันไม่เป็น
ไก่ไหนผมมันเนาะอยู่ โอ้โห โอ้ย เอาเด้อ ขนาดคนไม่ทันได้โหยมันเนาะได้
สู้มันไม่ได้บ่
เอามากินหญ้าพี่เร็วๆ อ่ะ เบิ่ง เอาเถอะ อ่ะ อ่ะ กินหญ้าลูก กินหญ้า อ่ะ อ่ะ แล้วมากินหญ้า ดูดิ ดูดิ นมแม่มันจะเบ่งลูกมัน กิน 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 มาเด้อ กินยา กินยา อ่ะ กิน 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 หมอมาฉีดยาเนี่ยดุแล้วนะมันละ เออ หูหาเบอร์แม่มัน แต่ลูกมันนะ มันไม่ได้เวลาลูกเรามันละ เออ ยี่แห่แน่ กินขนม โอ้ย มาตายสิละเนาะ